สวัสดีครับ เรามา ทำการใช้งานปีการศึกษา 2567 กันนะครับ เราจะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้เป็นตัว ทดลองนะครับที่เราดำเนินการ ให้กับคุณครูได้ใช้งานกันนะครับ ก่อนอื่นล็อกอินด้วยคุณครูเป็นแอดมินนะครับ แล้วก็ใส่ username password เข้ามาในระบบ จะไปที่งานทะเบียนหรือว่างานวัดผลก็ได้นะครับ ผมไปที่งานทะเบียนนะครับ ตอนนี้เป็นปีการศึกษา 66 นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นปีการศึกษา 67 นะครับ ก็ไปที่คำว่าตั้งค่านะครับ ไปที่กำหนด ปีการศึกษานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น 67 นะครับ ถ้าในกรณีที่มันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ให้ติดต่อแอดมินนะครับ ทำการติดตั้ง 67 เข้าไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น 67 67 จะย้อนหลังได้แค่ 66 นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราไปตรวจสอบข้อมูลนักเรียนกันนะครับ สังเกตได้ว่าปี 66 เนี่ยมีรายชื่อเด็กนักเรียนอยู่แล้ว แต่ว่าปี 67 เนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มีรายชื่อนักเรียน นะครับ มีแต่รายชื่อครูนะครับ เราจะนำเข้าข้อมูลเด็กนักเรียนนะครับ ด้วย Excel นะครับ ไปที่แอดมินโรงเรียนครับ จัดการฐานข้อมูลนะครับ คุณครูไม่ต้องลบข้อมูลออกนะครับ ให้คุณครูเปลี่ยนสถานะเป็นใช้จริงนะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็กรุณากดยืนยัน ก็ ระบบก็จะทำการเปลี่ยนให้นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นคุณครูก็ไปที่เพิ่มรายชื่อนักเรียนนะครับ เป็น Excel นะครับ คลิกเข้าไป ตัวอย่างไฟล์นักเรียนนะครับ สมมติว่าผมจะนำข้อมูลนักเรียนเข้าโดย Excel นะครับ คล้ายๆกันกับปีการศึกษา666 นะครับ อันนี้ผมจะทำการดาวน์โหลด ข้อมูลอยู่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ โหลดข้อมูลเสร็จนะครับ ผมไปที่ไฟล์นะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ไปที่ข้อมูลนักเรียนนะครับ ไฟล์ Excel นะครับ แล้วก็นำเข้า ข้อมูลก็จะนำเข้า731 คนนะครับ โอเค ก็จะมีข้อมูลของนักเรียน ก็จะทำการขั้นตอนต่อไปนะครับ ในกรณีที่เราทำไฟล์ Excel เป็นห้องห้องห้องนะครับ คุณครูก็ไปที่เดิมเหมือนเดิมนะครับ จัดการฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็เพิ่ม ไฟล์ที่ 1 อาจจะเป็นป .3 ป .1 ป .2 ป .3 นะครับ ไฟล์ที่ 2 อาจจะเป็นป .4 ป .5 ป .6 นะครับ หรือจะแบ่งออกเป็นประถมมัธยมนะครับ คุณครูก็สามารถเพิ่ม ทีละไฟล์ทีละไฟล์ก็ได้ครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ สมมติว่าคุณครูนำข้อมูลเข้าไปผิดนะครับทำการลบปีการศึกษา 67 ออกเลยนะครับ คลิกแล้วก็ลบออกไปเลย นะครับ ก็รายชื่อนักเรียนก็จะไม่มีอยู่นะครับ แล้วเราก็ เราสามารถนำข้อมูลทั้งโรงเรียน หรือว่าจะแยกเป็นห้อง หรือจะแยกเป็นระดับชั้น นะครับ หรือจะแยกเป็น ประเภทนะครับนำเข้าสู่ระบบได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ขอบคุณครับ